หากเปรียบชีวิตของครูเหมือนเรือจ้าง ที่บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มลำเรือ เมื่อถึงฝั่งก็ต้องจอดให้ผู้โดยสารขึ้นบนฝั่งตามเส้นทางของตนเอง แล้วกลับมารับผู้โดยสารใหม่อยู่เรื่อยไป จนกว่าเรือจะผุพัง เปรียบดั่งชีวิตของครูทุกคนก็เฉกเช่นเดียวกัน เมื่ออบรมสั่งสอนลูกศิษย์ก็ต่างแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตนเอง ครูทุกคนยังคงทำหน้าที่สอนและเป็นแสงสว่างส่องทางให้ลูกศิษย์ จากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่ง จนกว่าครูจะถึงเส้นชัยแห่งชีวิต จากวันวานที่ภาคเพียรสู่การเกษียณอายุราชการอย่างภาคภูมิ
ก็จริงๆนะครับ 38 ปีกับชีวิตการรับราชการเป็นครูอาชีวะเหมือนฝันนะครับ เราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะมาเป็นครูช่าง เราเรียนสายวิศวกรรมสายช่างนะฮะเพราะต้องการทำงานในเชิงวิศวกรรมจนกระทั่งได้รับทุนนะฮะจากอาชีวะไปเรียนประโยคมัธยมครูอาชีวะที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ที่เชียงใหม่นะครับวิทยาเขตภาคพยัพพอจบมาเมื่อปี 28 นะครับก็บรรจุเป็นข้าราชการครูที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามนะครับจนกระทั่งได้เข้ามาเรียนต่อนะฮะในระดับปริญญาตรีนะครับที่เทเวศนะฮะก็ได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับจนกระทั่งจบก็ได้เรียนปริญญาโทที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังก็เรียนในสายเชิงวิศวกรรมมาโดยตลอดนะฮะก็ได้มา ทำหน้าที่นะครับ ครู 5 ปีและได้เป็นหัวหน้าแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ 10 ปีด้วยกันนะครับก็ทุ่มเทนะครับกับการเรียนการสอนแล้วก็การสร้างนวัตกรรมผอ.ไปอยู่ที่นั่นวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยานะครับมีนวัตกรรมจนได้รับโล่รางวัลสถานศึกษามีสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมสูงสุดของภาคผอ.ทำหุ่นยนต์เมื่อปี 49 ที่ผอ.ย้ายจากสมุทรสงครามมาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาก็ทำทีมหุ่นยนต์กรุงเก่าปีแรกก็ได้รับรางวัลชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะฮะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้พอก็เป็นปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขาสิ่งประดิษฐ์นะฮะของคนรุ่นใหม่ภาคกลางเป็นเลขาหุ่นยนต์อาชีวะผอ.เป็นครู 15 ปีจนกระทั่งผู้ใหญ่บอกว่าให้มาเดินสายผู้บริหารนะครับสมัยนั้นก็เป็นท่านเลขาวีรศักดิ์ปี 51 ก็มาเป็นรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยการอาชีพเสนา ย้ายมาที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยาก็มาเป็นรองผู้อำนวยการก็ประมาณ 4-5 ปีที่อยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา และหลังจากนั้นมาเป็นรองผู้อำนวยการที่เทคนิคพระนครศรีอยุธยา ก็อยู่ที่เทคนิคพระนครศรีอยุธยา 2 ปีด้วยกันนะครับ เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2562 นะก็ได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีก็ประมาณ 4-5 ปีที่ได้มาอยู่วิทยาลัยเทคนิคนนท์ในตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนนท์จนกระทั่งเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน 2566 ถือว่าโชคดีคบหากับแฟนก็คือแม่บ้านคนนี้ตั้งแต่เรียนอยู่ปวช 2 นะฮะ แล้วก็ทำงานแต่งงานจริงๆเมื่อปี 31 ก็คบกันมาประมาณ 12 ปี จนเหมือนกับเป็นเพื่อนเกษียณครั้งนี้ก็คงได้มีโอกาสไปเลี้ยงหลานด้วยนะฮะ ก็ถือว่าครอบครัวสมบูรณ์นะครับ จริงๆแล้วในการทำงานนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ขึ้นอยู่กับทัศนคติที่เราตั้งไว้ พอก็มีทัศนคติในการทำงานก็คือจริงจังกับงานที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ เช่นเราได้รับมอบหมายให้เป็นครูผู้สอน เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือสอนก็ต้องสอนนักเรียนนักศึกษาให้ดีที่สุด เต็มเวลา เต็มเนื้อหา แล้วก็เต็มหลักสูตรเวลาสอนต้องเต็มเวลาอย่าโกงเวลาเด็กนะครับ เต็มเนื้อหาแล้วก็หลักสูตรนะครับ เมื่อเรามาเป็นผู้อำนวยการ เพราะฉะนั้นเรายืนเนี่ยอยู่บนสูงสุดและเรามองอยู่ข้างล่าง แล้วเรามองดูมาที่รองสี่ฝ่าย มองดูมาที่ครู มองมาดูที่บุคลากรนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็มองดูที่ตัวผู้เรียนที่จะจบการศึกษาว่าทำยังไงนะครับ ให้องค์รวมมันขับเคลื่อนไปได้เพื่อให้ลูกๆที่เราผลิตเนี่ยจบไปแล้วมีคุณภาพ เพราะนั้นเมื่อได้เป็นผู้อำนวยการเราก็ต้องบริหารจัดการแบบองค์รวมอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำด้วยใจมันมักยิ่งใหญ่และสวยงามเสมอ พอก็ไม่คิดว่าจะมาอยู่ที่นนทบุรี ก็ศึกษาทราบข่าวว่าที่นนทบุรีก็เจ้าที่แรงนะครับ ก็เป็นประเด็นท้าทายเรามาด้วยใจบริสุทธิ์วันมาจริงนะครับ ก็จำได้ว่าได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เจอทีมงานนะครับกับรองผู้อำนวยการก็ให้ความต้อนรับเหมือนกับรู้จักกันมานาน ผู้ใหญ่ก็ไว้ใจก็ได้มอบหมายงานให้กับวิทยาลัยเทคนิคนนท์รับผิดชอบงานใหญ่ๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีเปิดอะไรต่างๆ ด้วยเหตุที่ว่าวิทยาลัยเทคนิคนนท์เนี่ยคุ้นเคยกับผู้บริหารเขาก็ไว้ใจ เพราะฉะนั้นพอก็หวั่นใจว่าเราเป็นวิทยาลัยเล็กๆกลัว หลายอย่างนะว่า มันจะทำได้ไหมหลายงานก็สามารถที่จะทำได้ดีผ่านไปด้วยดีโดยเฉพาะมอบหมายให้รองทั้ง4ฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายพัฒน์ฝ่ายแผนฝ่ายบริหารทรัพย์ฝ่ายวิชาการรองทุกท่านก็เคียงบ่าเคียงไหล่รับผิดชอบงานได้ดีจนท่านได้รับความชมเชยส่งผลให้วิทยาลัยได้รับรางวัลต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีเนี่ยได้รับรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทานขนาดกลางปี 2564 นะครับจากผลการทำด้วยใจช่วยประชาชนทำให้วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีปีนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมระดับชาติอีกรางวัลหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ร่วมคิดร่วมทำร่วมกันมาพอมาทำงานเนี่ยพอรักทุกคนแล้วก็ยุติธรรมกันทุกคนพอมีความตั้งใจต้องการพัฒนาให้เป็นรีสอร์ทเพื่อการศึกษาก็ถือว่านี้เป็นความท้าทายแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเป็นบุคคลคนแรกที่เราขอบคุณจนกระทั่งผอ.มาเป็นผู้อำนวยการนะฮะก็ได้รับความเมตตาจากท่านสุเทพแก่งสันเทียท่านเป็นแรงผลักดันถึงแม้ว่าจะงานหนักแค่ไหนเราสามารถที่จะรับผิดชอบทำงานชิ้นนั้นได้ขอบคุณรองผู้อำนวยการนะฮะรองอ้อมก็ดูแลบริหารจัดการเรื่องคนเรื่องสถานที่นะครับรองสมพรนะฮะก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลเรื่องวิชาการดูแลเรื่องของโครงการอาชีวะพระดาบทนะฮะรองฝ่ายพัฒนารองอำนาจเป็นคนยิ้มง่ายนะฮะเป็นคนไม่โกรธใครก็ทำให้งานต่างๆที่ขับเคลื่อนโดยฝ่ายพัฒน์เนี่ยสามารถที่จะสำเร็จช่วยงานผอ.แล้วก็สุดท้ายก็รองธีรวิทย์นะฮะท่านอยู่ฝ่ายแผนก็ดูแลบริหารจัดการเรื่องงบประมาณนะครับตามยุทธศาสตร์ตามแผนพัฒนาคุณภาพของวิทยาลัยนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่ารองสี่ฝ่ายนะครับเป็นทีมเดียวกันช่วยพอทำงาน เกือบ5 ปีเต็มที่อยู่ที่นี่แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่นี่ก็น่ารักนะครับช่วยกันงานก็สำเร็จไปด้วยดียิ่งมีครูดีมีความรับผิดชอบมีความตั้งใจขยันเพื่อนำความรู้มาพัฒนาผู้เรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาที่นี่ก็น่ารักนะครับเช้ามาเรียนก็อยู่ในรั้วเย็นก็กลับบ้านเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเป็นฟันเฟืองอีกฟันเฟืองหนึ่งนะครับที่ช่วยสนับสนุนให้การบริหารโครงการกิจกรรมต่างๆของครูแล้วก็ฝ่ายบริหารเนี่ยสำเร็จแล้วก็ขอบคุณยามนะฮะที่ดูแลเฝ้าวิทยาลัยก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะในส่วนของ แม่บ้านทุกคนมีความรับผิดชอบแม่บ้านผู้หญิงก็ดูแลความสะอาดอาคารในส่วนของนักการภาคสนามดูแลนะครับสถานที่ต้นไม้ต้นหญ้าอาคารน้ำไฟฟ้าประปาเพราะฉะนั้นขอถือว่าที่นี่นะครับทุกฟันเฟืองมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนทั้งองค์กรก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็หวังว่าเกษียณวันนี้ก็คงมีความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็คงเป็นเพื่อนร่วมโลกนะฮะสามารถเกื้อกูลช่วยเหลือนะฮะดูแลมีอะไรก็บอกกันไปมาเยี่ยมเยียนกันก็ถือว่าจบที่นี่ที่เทคนิคนนทบุรีด้วยความสวยงามแล้วก็ด้วยความภาคภูมิใจไม่เสียดายที่ได้มาเป็นผู้อำนวยการที่วิทยาลัยเทคนิคนนท์นะครับก็ขอให้ทุกคนจงแต่ประสบความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยดีมาตลอดนะครับก็ขอบคุณอีก
ครับผมอาจารย์ฤทธิ์วิทย์อารีนะครับ ก็มารายงานตัววันที่ 7 กรกฎาคมปี 2537 นะครับ วันที่ 7 เดือน 7 ปี 37 ก็มาถึงเสาธงไม่มีฮะการอาชีพน้อยสมัยนั้นเราต้องดึงขึ้นเองนะครับ บันไดก็มี 3 ขั้นปูด้วยกระสอบนะครับ เดินเข้ามาที่ช่างเชื่อมก็พื้นโล่งเลยนะครับ มีเครื่องเชื่อมอยู่ 10 เครื่องวางอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับ ก็ต้องต่อเองนะครับ จากนั้นก็ปฏิบัติต่อมาใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ได้ลูกศิษย์ช่วย นะครับ ยุคนั้นก็เป็นยุคบุกเบิกก็ว่ากันไปนะครับ ลูกศิษย์ก็ยังเชื่อมไม่ได้นะครับ งานแรกที่ได้ทำก็คือกั้นห้องพระครูอาจารย์ประชาธรรมนาถนะครับ แล้วก็มาทำอาคาร ฝึกงานแผนกช่างกลโรงงานณปัจจุบันนะครับ ก็นั่งเชื่อมอยู่ปี38น้ำท่วมด้วยนะฮะตอนนั้นมาก็กระเป๋าใบเดียว สอนเสร็จไม่มีหมอนไปขอหมอนที่หลวงพ่อแฉ่งนะครับ ไปทันท่านพอดีนะท่านนั่งมองไปที่ ศาลา มองไปที่หอระฆัง ก็หลวงพ่อก็บอกว่าดีอยากได้เป็นผู้ใหญ่หน่อยที่มาบรรจุนะครับ มาทำงานที่นี่ท่านก็ไปหยิบหมอนให้ท่านพูดแค่นั้นนะเขาเดินกลับการเวลาเปลี่ยนไปก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับคิดมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่างเชื่อมผมอยู่ตั้งแต่รุ่น1จนถึงรุ่นที่30นะก็ใช้เวลา29 ปี 2 เดือน 25 วัน นะครับ ก็ คิดว่าถึงเวลาน้องคนรุ่นใหม่นะครับ ที่สานต่อ แล้วก็คิดว่าช่างเชื่อมเนี่ยนะครับ มันจะหลุดไปจากโลกนี้ไม่ได้ เพราะตราบใดที่ยังมีเหล็กสังกะสีสแตนเลส งานช่างงานเหล็กเนี่ย ช่างเชื่อมมันต้องอยู่กับตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันยังอยู่กับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะทิ้งไม่ได้เลย ตอนนี้ ตลาดแรงงานของช่างเชื่อมนี่ขาดแคลนที่ว่าวิกฤตเลยนะครับเยอะแยะในบริษัทมาหาให้ลูกศิษย์ ไปทำงานด้วยเราปรากฏว่าลูกศิษย์เนี่ยประชากรมันน้อยนะครับออกกลางคันมากนะครับก็ฝากให้ คนรุ่นหลังเนี่ยสู้ๆแล้วก็ทำหน้าที่ช่างเชื่อมนะครับเพื่อพัฒนาประเทศนะครับช่างเชื่อมนี้เป็นชี้วัดเป็นตัวชี้วัดความสามารถด้านเชิงช่างนะครับเป็นช่างนี้แหละที่ชี้วัดแล้วก็ที่รางวัลที่ภาคภูมิใจนะครับโลโก้ตัวนี้นะครับเป็นโลโก้ที่ รุ่นหนึ่งนะครับที่พาไปแข่งที่ซีรังสิต งานศิลปะหัตถกรรม งานเชื่อมพิเศษ นะครับจำได้ว่าทำเก้าอี้โต๊ะกลมเราไปเป็นแผนกแรกที่ออกงานแล้วก็ได้คว้าแชมป์มาเลยตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแรกเขาเขียนว่าเมื่อก่อน <laughs> คอมพิวเตอร์ยังไม่มีนะมันเขียนก็ว่าวกไซน้อยเขาเขียนด้วยมือนะครับท่านสมัยนู้นท่านสุขวิทย์รังสิตพลเป็น รัฐมนตรีอยู่กระทรวงศึกษาธิการนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว หัวใจการเชื่อมมันอยู่5หลัก1กระแสไฟ2ระยะห่าง3ความเร็วแล้วก็4มุมและคุณสมบัติอื่นๆของด้านเรื่องงานเกี่ยวกับงานเชื่อมเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ต้องฝึกที่สำคัญที่สุดก็คือสมาธิจริงๆแล้วช่างเชื่อมไม่ใช่เป็นช่างที่ทำงานหนักนะครับยกต้องแบกต้องเจียไม่ใช่ช่างเชื่อมมีหน้าที่เชื่อมอย่างเดียวเลยเพราะมือต้องนิ่งมากแล้วสายตาต้องดี นะครับและสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงถ้าจะพูดถึงไปเชื่อมใต้น้ำแล้วต้องมีการฝึกนะครับร่างกายต้องแข็งแรงลงไปน้ำด้วยว่าคุณรับแรงดันได้ไหม นะครับไม่ใช่ ผมก้องแก้งไม่ได้นะครับช่างเชื่อมต้อง smart นะครับที่ภาพที่เขาเห็นไปในการที่ว่าในภาพของบ้านเมืองเราเนี่ยช่างเชื่อม แต่งตัวมันไม่สมศักดิ์ศรีเนี่ยจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นมีการแต่งกายที่รัดกุมการแต่งกายต้องรัดกุมถูกต้อง แล้วมันจะมีความปลอดภัยนะครับคิดว่าช่างเชื่อมเราเนี่ยมันจึงจะมีระดับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอยากจะทิ้งไว้นะครับสำหรับคนที่มีอำนาจหรือมีบทบาท ที่จะดูวงการเชื่อมเนี่ยผมคิดว่า ทำไมช่างเชื่อมมันเรียนน้อยเพราะว่าคุณคิดว่าอ่ะคุณเรียนเนี่ยคุณไม่ต้องเรียนก็ได้พอเชื่อมเป็นปั๊บเขาก็จับคุณไปเชื่อมแล้วผมไม่คิดแบบนั้นนะผมคิดว่าช่างเชื่อมที่ดีนะเนี่ยคุณต้องมีใบ certificate เช่นคุณจะเป็นผู้รับเหมาโครงสร้างเช่นเชื่อมจั่ว หลังใหญ่ๆขนาดใหญ่ๆที่มันรับน้ำหนักซึ่งมันแล้วมันต้องปลอดภัยในด้านการปฏิบัติงานภาคอุตสาหกรรมคุณต้องมีใบ certificate ไม่ใช่ว่าคุณเชื่อมได้แล้วคุณจับคุณมาเชื่อมเลยแล้วคนเนี่ยมันจะมุ่งเป็นมือช่างเชื่อมอาชีพเลย นะครับอย่างที่เราพูดกันไม่ใช่ว่าเอาพม่ามาเชื่อมก็เชื่อมได้เอาลาวมาเชื่อมก็เชื่อมได้นะครับคุณต้องไปฝึก เข้าคอร์สผ่านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเขาไปรับรองว่ามาตรฐานที่คุณเชื่อมนั้นน่ะมันออกไปสู่ตลาดแล้วไปสู่สากลได้ตรงนี้ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับช่างเชื่อมมันถึงจะอัปเกรดนะ ผมก็ผ่านมาครบทุกท่านผู้อำนวยการนะครับครบทั้ง9ท่านตามอายุราชการนะครับแต่ละท่านมีความสามารถแตกต่างกันไป นะครับก็ประทับใจเพราะแต่ละท่านท่านก็มีความมุ่งมั่นในการที่พัฒนาองค์กรของเราให้ไปสู่จุดสุดยอดนะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีมาสู่วิไลเรานะครับผมอยู่มา29 ปีก็มันก็เหมือนกับพี่น้องนะครับทุกคนมีหลายคนนะท่านคนเก่าแก่นะครับมีหลายคนที่อยู่กันมาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นุชนาถ ดร.จุ๋มอาจารย์รุ่งทิพย์ อาจารย์สุธิสาเปมาสวัสดิ์นะอาจารย์ชัยพลเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อนวิไลเรานะครับช่วยงานท่านฝ่ายบริหารมาตลอดสมัยก่อนมีครูแค่5คนเองนะครับอาจารย์เก่าๆเหล่านี้ท่านก็ช่วยนะครับให้วิไลเราเติบโตมาต่อไปก็ต้องเป็นหน้าที่น้องๆสานต่อก็ฝากท่านอาจารย์ประวัตินะครับท่านเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีท่านมีความสามารถนะครับท่าน <laughs> ก็ต้องตามผมไปอีกในปีข้างหน้าและน้องศรีวิมลใจเพียรก็ต้องอยู่ต่อนะก็ต้อง รักษาช่างเชื่อมเราไว้นะครับผมรักษาไว้30รุ่นแล้วนะครับท่านต้องรักษาต่อให้ได้นะครับอย่าให้มันล่มสลายไป <laughs> นะครับ ก็มีไวโอลินนะครับตัวนี้นะครับของเชโกสโลวาเกียนะครับเนี่ยของอาจารย์ประพันธ์ศักดิ์พุ่มอิน นะครับมือไวโอลินระดับต้นๆของเมืองไทยก็มีเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ครับไวโอลินไฟฟ้าก็มีนะครับก็มีขลุ่ยที่เล่นนะครับก็อุปกรณ์ดนตรีอยู่ตรงนี้นะครับก็อยู่กับมันผมคิดว่ามันเป็นคิงนะเนี่ยไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นยากมากที่สุดเลย เล่นยากมากเล่นมาหลายปีแล้วยังไม่เก่งเลย <laughs> ไม่ไปไหนเลยแต่ว่ามันเป็นเพื่อนได้นะฮะตัวนี้มันมหัศจรรย์ฮะมันมีแค่สี่สายนี่มันเล่นกับดนตรีเข้าได้กับทุกชนิดมันน่าทึ่งมากนะครับมันเป็น เครื่องดนตรีของยุโรปนะครับน่าทึ่งมากนะฮะตัวนี้นะครับ ในวัยเกษียณแล้วนะครับถึงว่าหมดเวลาอายุราชการก็ต้องกลับภูมิลำเนานะครับผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับชีวิตก็เรียบง่ายครับมีกีฬากับดนตรีอยู่เป็นเพื่อนก็มีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากที่สุด ในวันข้างหน้าก็ค่อยว่ากันไป นะครับก็คิดว่านะครับเราก็อยู่กับมันให้ได้นะครับก็ถึงเวลานี้ก็ถึงเวลาคนรุ่นใหม่ที่จะมาสานต่อก็คิดถึงว่าถือโอกาสลาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ